สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับวันนี้อยู่เกมที่ชื่อว่า Paint the Town Red Mobile นั่นเองท่านผู้ชมครับเกมนี้เป็นเกมที่โด่งดังในเวอร์ชัน พี ซี มาก่อนแล้วก็นะตอนนี้ลงในเวอร์ชันมือถือสำหรับเกมตัวนี้นะครับท่านผู้ชมครับไม่ต้องคิดอะไรมากนะเราหยิบสิ่งของภายในเกมนะครับมาจัดการผู้เล่นภายในเกมหรืออะไรแบบนี้ได้เลยนะหรือเรียกอีกแนวหนึ่งก็คืออ่าจำลองการเป็นเด็กช่าง simulator หรืออะไรประมาณนี้ท่านผู้ชมครับนะเดี๋ยวเราพาท่านผู้ชมไปชมบรรยากาศในเกมกันครับ โอเคครับผมอันนี้จะเป็นบรรยากาศในเกมนะสำหรับเกมตัวนี้มีในเวอร์ชันมือถือแล้วนะครับแต่นะตอนนี้ยังไม่เปิดให้ผู้เล่นทั่วไปได้เล่นกันนั่นเองผู้ชมครับอย่างที่บอกนะครับเกมนี้เราสามารถหยิบพวกสิ่งของต่างๆนะครับผมมาใช้เป็นอาวุธได้เลยนะครับนะไม่ต้องคิดอะไรมากนะ เดี๋ยวเราลองแบบ สักหน่อยหนึ่ง นี่ <laughs> หน้าแม่งอย่างจี้ท่านผู้ชมครับอันนี้เป็นสถานที่หนึ่งที่เราเลือกมานะจะอยู่ในบาร์นะมันมีสถานที่หลายสถานที่เลยนะครับ นี่นี่นี่หน้าเขาเปลี่ยนไปอย่างฮาไอ้ นี่นะครับผมในส่วนของตัวนี้เป็นสีเขียวนะ เอช พี เป็นสีเขียว เรายังไงกันเดี๋ยวหาอาวุธก่อน อ่าอาวุธมาแล้วอุ้ยโดนลุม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  โอ้โหโดนลุมโดนลุม นี่ เดี๋ยวเราไปหาอาวุธก่อน ไม้สนุกไม้สนุก อ่า มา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 เข้ามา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  <laughs> คือเกมนี้อย่างที่บอกไปครับมันไม่ต้องใช้อ่าแนวคิดหรือว่าความคิดอะไรในการเล่นเนี่ยมันเป็นเกมเหมือนระบายอารมณ์อย่างเดียวเลยนะ เอ้ยเอ้ย เอ้ย เอาเข้ามานะ คืออันนี้ผมเล่นใน Emulator นะครับมันก็เลยจะมีตัว cursor เมาส์ผมขึ้นมานะ โอเค โคตรน่าสนใจเลย นี่นี่ มา มายังไงจะมาสวนกันเหรอจะมาสวนกันเหรอ ในห้องในห้องเขาทำอะไรกันอะ ในห้องเขาทำอะไรกันอะ เปิดเข้าไปดิ เอาเฮ้ย นี่นายหน้าอย่างฮาวะหน้าฮาไปไหน ตัวแตกไปดิ ต่อมานะครับเดี๋ยวเราเล่นอีกโหมดหนึ่งนะครับที่เรามีค่า status ที่แตกต่างกันนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันดูนะครับอ่า โอเค หยิบสิ่งของก่อนอันนี้จะแตกต่างจากอ่าอันเมื่อกี้นะครับ มันจะอยู่เหมือนคล้ายๆในถ้ำนะ เออ โอเค หยิบได้ไหมเนี่ย มีกันด้วยนะ โอเค เก็บของกันเก็บของกันเก็บของกัน โอ้โห นี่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  นี่อันนี้ปล่อยเวทได้นะขึ้นอยู่กับทักษะตอนที่เราเลือกมาครับท่านผู้ชม <laughs> ปล่อยพลังได้มันโกงไหมล่ะ ไม่ใช่มีแต่เราปล่อยได้นะพวกอสูรอะไรแบบนี้มันก็สามารถปล่อยเวทได้ เฮ้ย เอามาก่อนเอามาก่อนเข้ามาก่อน เรียบร้อยยังละนายอ่ะ โอเค เรียบร้อยนะครับ อันนี้มันจะเป็นเหมือนอ่าภารกิจอันนึงนะครับ อันนี้จะเป็น status ของเรานะที่เราเลือกมานะครับ มันจะเป็นการต่อสู้ในถ้ำนั่นเองท่านผู้ชม ถือว่าน่าสนใจนะในถ้ำนี้ก็เต็มไปด้วยซอมบี้นะจริงสามารถวิ่งเร็วได้นะ เอามาดิ โหโดนไปแบบ easy อะนายโดนไปดิ ไม่รู้ว่าอ่ามัน จำกัดแค่ไหนนะแต่ตอนนี้เราได้อาวุธแล้วว่ะ อาวุธแล้วว่ะ ไอ้ <laughs> อย่างที่บอกครับเล่นไม่ต้องคิดอะไรมากครับ สวกไป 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 นี่นี่เดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวเราเปลี่ยนด่านบ้างดีกว่านะ อันนี้เราเปลี่ยนด่านนะครับมาเล่นแบบอารีนานะครับท่านผู้ชม มีผู้ใดเข้ามาหรือเปล่า น่าจะไม่มีคนมั้งในหมดเนี้ย นู่นนะเริ่มลงมาแล้ว เป็นผู้ดูผู้ดูนะครับแล้วก็ผู้ชม เฮ้ย หยิบมาหน่อยโอ้โหต้องใช้เงินว่ะ นี่เริ่มลงมาแล้วนะครับอันนี้จะเป็นอารีนาแบบไม่มีที่สิ้นสุดนะครับมีพวกสัตว์ประหลาดอะไรแบบนี้เต็มไปหมดเลยนะ โอ้โดนเรียบร้อยเลยคืออยู่ได้ไม่นานเพราะว่า ยังหาของไม่ทันแบบต่อสู้กับเขาเลย ทีนี้นะครับเรามาที่สวนสาธารณะบ้างคือมันจะเป็นอ่าโหมดที่แบบเลือกแมปได้เหมือนอันแรกที่เราอยู่ในตึกอะครับ แตกต่างจากถ้ำนะเรายังไม่ได้เริ่มละเลงนะเดี๋ยวเราหาอาวุธก่อน อันนี้อะไรเป็นอาวุธได้บ้างวะเนี่ย นี่ไง มาแล้วเดี๋ยวเราจะเริ่มเปิดฉากนะครับ ละเลงไปแล้วนะครับทีนี้เขาก็จะละเลงกันแล้วนะ นี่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 ถ้าเราไม่ละเลงเขาก็จะไม่ละเลงกัน ว่าไงน้องหนูว่าไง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  ตัวแตกไปดิ <laughs> โอ้ยแม่งโดนลุมว่ะ เฮ้ยท่านผู้ชมเขาลุมเราอ่ะเดี๋ยวเรา หาของกัน เหมือนตรงนี้ของมันไม่ได้เยอะนี่นี่ไง นั่งทำอะไรลูกพี่ลูกพี่นั่งทำอะไร นั่งทำอะไร นี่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 เข้ามาดิ นี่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 เดี๋ยวถอยกันถอยกัน มา นี่ นี่ ทำไมอาวุธพังง่ายจังล่ะ อาวุธพังง่ายจังล่ะ นี่ นี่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  เดี๋ยวหาอาวุธโจมตีดีกว่าโอ้โหไม้เบสบอลก็พังไปแล้ว นี่ก่อนนี่ก่อน เอช พี ก็ลดนะครับ อือหือ วันนี้ หยิบอะไรได้บ้างเนี่ย คือไม่เหมือนในออฟฟิศนะในออฟฟิศของแบบให้เราแบบหวดเยอะมากอ่าลูกพี่เต้นอยู่ละ เต้นอยู่ละเต้นอยู่ละ โอเค นี่หวดครับ มามามา คู่ปรับอันเดิมครับ เฮ้ยนี่มันทนนะมันถึกจังวะ มันถึกจังล่ะ เอช พี เราจะหมดแล้วเนี่ยคือ เอช พี เราหมดแล้วเนี่ยมันถึกจัง คือแพ้มันก็สามารถเล่นใหม่ได้นะครับแต่ว่าเป็นสถานที่เดิมนะเดี๋ยวลองเปลี่ยนด่านแล้วกัน นี่มาเป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตบ้างนะครับ อยากได้แบบอาวุธดีๆอะ ไม้สนงไม้สนกหรืออะไรแบบนี้มีไหมในเนี้ยไม่น่าจะมีนะ อันนี้มีสองชั้นนะครับสถานที่ดูแบบ กว้างใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะผู้คนก็แบบเยอะมาก หยิบอะไรได้แล้วเมื่อกี้ อ๋อเอาเริ่มเลย เริ่มเลยเริ่มเลยเริ่มเลย ทีนี้นะครับเราก็จะสู้แล้วเข้าได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวดิเฮ้ยทำไมมันเล็งแต่ผมล่ะ ทำไมมันเล็งแต่ผมล่ะเล็งแต่ผมล่ะ เฮ้ยเฮ้ยไงล่ะ เก้าอี้เก้าอี้มาว่ะอู้อุ้ยเขาลุมว่ะเขาลุมว่ะ เดี๋ยวหนีก่อนหนีก่อนโดนลุมโดนลุมโดนลุม โดดลงไปเลย ขออาวุธหน่อยได้ไหมนายเออโอเคอาวุธนายอ่ะ แต่ข้างบนมันล่าเรามา นี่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  เฮ้ยมันลุมแต่เราอ่ะ เดี๋ยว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 โดดลงมากัน มีอะไรให้เราไหมโอเคไม้เบสบอลก็ได้ มา ไปไหนไรแก๊งสามตัวนี้ นี่กระทุ้งหน้าเข้าไปกระทุ้งหน้าเข้าไปกระทุ้งหน้าเข้าไปกระทุ้งเข้าไปครับผม โคตรมันเลย ไอ้ นี่พี่ต้องใช้แบบนี้เดี๋ยวขอหน่อยขอหน่อยขอหน่อย โอ้โหเรียบร้อยเลยนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวรออีกนิดนึงนะครับเกมก็น่าจะเปิดให้เล่นกันนะครับอันนี้ก็พามาชมก่อนนั่นเองท่านผู้ชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ